เราไม่เคยเชื่อเรื่องอาถรรพ์จนกระทั่งได้เจอห้องสมุดแห่งนั้น ห้องสมุดที่ซ่อนเรื่องสาปไว้ในมุมมืดที่สุด บรรยากาศเก่าแก่ ฝุ่นจับหนา มีโซนพิเศษที่ประตูแง้มอยู่ ความอยากรู้อยากเห็นผลักดันให้เราก้าวเข้าไป ในนั้นมีหนังสือเล่มหนึ่ง มันเรียกหาเราเหมือนมีชีวิต ปกแข็งสีเข้ม ไร้ชื่อ มีเพียงสัญลักษณ์ประหลาดที่ชวนขนลุก พอเราเปิดอ่าน ตัวอักษรเริ่มเลือนหาย กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวของเหตุการณ์ร้ายๆ ที่ถูกบันทึกไว้ เราเห็นเงาตะคุ่มคล้ายคนจ้องมองจากด้านหลังหนังสือ ความหนาวเหน็บแผ่ซ่านไปทั่วตัว จู่ๆ ก็เหมือนมีบางสิ่งกระชากข้อมือแรงมาก เสียงกรีดร้องแผดก้องในหัว จนเราต้องโยนหนังสือทิ้งสุดแรง เราวิ่งหนีออกมาจากห้องสมุดนั้นไม่คิดชีวิต สาบานว่าจะไม่เข้าใกล้ที่นั่นอีกเลย แต่บางสิ่งมันเหมือนจะติดตามเรากลับมาด้วย ทุกคืนยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง